สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อเด้อจ้า มาใส่ปุ๋ยมันเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปุ๋ยมันมื้อนี้ก็เป็นอันเสร็จ แล้วเบิ่งพี่น้อง เกิดสุขุมมันป่านี่ ป่านั่นก็สิกู้ละจ้า กู้มันมื้ออื่น มื้อนี้ไถหัวไว้ ปุ๋ยก็สิใส่สูตร 0060 ผสมปรับสภาพดินเด้อจ้าเด้อ บัดนี้ฝนตกเดือนมีนาเมษามานี่ก็จั่งสิเอายูเรียมาหว่านอีกรอบจ้า หรือบ่นั่นก็สิได้ใส่ปุ๋ยสูตรอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ สูตรระเบิดหัวนี่ละ อันนี้ใส่สูตรระเบิดหัวเลยจ้าพี่น้อง กับปรับสภาพดิน อ้อยป่านี่ก็สิแม่นได้ปลูก ตัดปลูก เอาไปปลูกป่าเทิงล่ะจ้าพี่น้อง พันธุ์นั่น เขาเอิ้นพันธุ์อีหยังก็หือนี่ บ่แม่นอ้อยเคนะ อ้อยขอนแก่น 3 อ้อยก็สิเป็นอ้อยขอนแก่น 3 เอาไปปลูก นี่แหละจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นอันเสร็จใส่ปุ๋ย เสร็จแล้วแล้วก็สิได้กู้มันเอาไปขายจ้าพี่น้อง ขายมัน ขายมันป่าเทิงแล้วก็สิได้ไปตัดอ้อยปลูก หังบ่หลายดอกจ้า ประมาณ 3 ไร่นี่ล่ะ อ้อยที่สิปลูกอยู่บ้านทางอื่นน่ะจ้า เพราะว่าไฮ่ที่ไปจำไว้เนาะ เขาเจ้ามาจำไฮ่ให้ 3 ไร่ ก็เลยว่าสิพาลูกไปตัดอ้อยกองไว้ แล้วก็ปลูกจ้าพี่น้อง มื้อวานก็บ่ได้ลงคลิปเด้อจ้าพี่น้อง มื้อวานบ่ได้ลงคลิป ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณเอฟซีสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย ที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ สิได้ไปกบปุ๋ยละจ้า บาดนี้ก็เป็นอันเสร็จเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า